สี่สิ่งที่ต้องมีในป้ายถ้าอยากจะให้ผู้ซื้อชายตามองคืออะไรไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ พบกับโบลิ่งจาก vinvestor อีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเหมาะมากสำหรับใครที่เป็นเอเจนต์นะคะแล้วก็จะต้องทำป้ายขายหรือให้เช่าติดหน้าที่หน้าทรัพย์ที่เราจะต้องขายเนี่ยนะคะมาดูกันค่ะว่าวิธีเขียนป้ายให้ปังแล้วก็ให้ผู้ซื้อชายตามองเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะคะอย่างแรกก่อนเลยนะคะก่อนที่โบจะบอกว่าจะต้องเขียนอะไรบ้างเนี่ยต้องบอกว่าขนาดของป้ายเนี่ยสำคัญมากนะคะอย่างงกนะคะอย่าใช้แบบว่าป้ายเล็กๆนะคะเพราะว่าเห็นว่าป้ายใหญ่มันแพงเนี่ยต้องลงทุนนิดนึงนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยผู้ซื้อเนี่ยเขาเห็นป้ายเยอะแยะเต็มไปหมดไม่ใช่แค่ป้ายขายที่ของเรานะคะบางทีเขาก็เห็นป้ายคนอื่นมั่งป้ายหาเสียงบ้างป้ายโฆษณาต่างๆบ้างนะคะเพราะฉะนั้นเราควรจะเลือกป้ายค่ะให้ใหญ่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นป้ายติดเสาไฟฟ้าหรือป้ายติดหน้าที่หรือหน้าทรัพย์ที่เราจะขายก็ตามนะคะและเรื่องของสีค่ะสำคัญมากๆนะคะอันนี้อาจจะขึ้นกับแบบว่าเออโลโก้ของแต่ละบริษัทด้วยนะคะหรือว่าถ้าใครไม่ใช่บริษัทนะคะอาจจะขึ้นกับเออเขาเรียกว่าความชอบหรือว่าแบบสีที่เรา prefer นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะควรจะเลือกสีที่มีความเด่นชัดค่ะคือไม่ควรที่จะเลือกแบบเหมือนกับเออตัวหนังสือสีขาวแล้วอยู่บนพื้นแบบสีเทาอะไรอย่างเงี้ยคือมันมองไม่ค่อยชัดนะคะมันก็จะไม่เด่นไม่สะดุดตาค่ะเวลาที่คนขับรถผ่านหรือว่าเดินผ่านอะไรเร็วๆอย่างเงี้ยมันก็จะมองไม่ค่อยชัดนะคะเรามาดูกันเลยนะคะว่าคอนเทนต์ที่จะต้องมีในป้ายเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยนะคะสำคัญมากนะเราจะต้องบอกกับผู้ซื้อค่ะว่าทรัพย์ที่เราจะขายเนี่ยคือทรัพย์ประเภทไหนค่ะและเราจะขายหรือเราจะให้เช่านะคะเขียนไปเลยค่ะว่าเป็นบ้านหรือเป็นคอนโดหรือเป็นที่ดินหรือเป็นตึกแถวอะไรเขียนชนิดทรัพย์ให้ชัดเจนนะคะและอย่าลืมค่ะสิ่งที่สองค่ะที่จะต้องเขียนนะคะนั่นก็คือรายละเอียดของทรัพย์ค่ะแต่รายละเอียดของทรัพย์เนี่ยไม่ต้องบรรยายยาวนะคะเอาสั้นๆกระชับได้ใจความค่ะเช่นถ้าเป็นบ้านนะคะเขียนไปเลยสามนอนสามน้ำสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นคำว่าบ้านเดี่ยวอาจจะใช้คำย่อค่ะเป็นบอดอก็ได้นะคะทาวน์เฮาส์ใช้ตัวย่อเป็นทอฮอก็ได้นะคะอย่างเงี้ยก็เข้าใจได้ค่ะไม่ต้องแบบว่าเขียนยืดยาวมากมายนักนะคะอย่างที่สามค่ะที่ต้องระบุลงไปนะคะนั่นก็คือจุดเด่นของทรัพย์ที่คุณขายค่ะไม่ว่าจะเป็นถูกที่สุดถ้าในกรณีที่ถูกที่สุดนะคะหรือแต่งครบนะแต่งครบหรือแต่งสวยมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าต้อง based on ความเป็นจริงด้วยนะคะไม่ใช่ว่าพอไปดูทรัพย์นี่แบบสวยตรงไหนเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะเป็นว่าที่ดินเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือจุดเด่นของทรัพย์นะคะก็อย่าลืมใส่ลงไปด้วยตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่จะดึงให้เขาสนใจนะคะและสุดท้ายค่ะห้ามลืมเด็ดขาดถ้าลืมตรงนี้นี่คือตกม้าตายนะคะนั่นก็คือเบอร์โทรติดต่อของเราค่ะไม่ใช่ว่าบรรยายทรัพย์ครบหมดทุกอย่างเลยค่ะสุดท้ายลืมใส่เบอร์โทรนะคะ ก็เตะหมูเข้าปากหมานะคะอันนี้อ่านี่ก็คือสี่รายละเอียดสี่หัวข้อนะคะที่เราจะต้องเขียนลงไปในซับพูดผิดเขียนลงไปในป้ายที่เราจะโฆษณานะคะไม่ว่าจะเป็นป้ายเสาไฟฟ้าหรือเป็นป้ายหน้าซับก็ตามนะคะเป็นไงคะนายหน้าอย่างเรานะคะก็ได้ความรู้ไปอีกแล้วนะคะเกี่ยวกับการเขียนป้ายนะคะเพื่อโฆษณาขายทรัพย์ที่เราทำการตลาดอยู่นั่นเองนะคะเหมือนเดิมนะคะติดตามข่าวสารข้อมูลเรื่องงานนายหน้าอสังหานะคะหรือเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ค่ะได้ทุกช่องทางนะคะ YouTube Facebook หรือ Line Official นั่นเองค่ะให้งานเอเจนต์เป็นเรื่อง ง่ายๆค่ะเพราะเราคือ vinvestor ค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ